ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีสุขสุขคนนะครับ ครับ ให้ข้าวให้ให้ข้าวไก่ครับ ให้อาหารไก่ครับ ช่วงเย็นๆนะครับ ช่วงเย็นหลังฝนตกนะครับ วันนี้บรรยากาศดีนะครับ มาให้อาหารไก่ครับ ก่อนจะไปทำงานนะครับ ให้อาหารไก่รุ่นไก่น้อยนะครับ บรรยากาศดีครับวันนี้ครับ ครับ บรรยากาศหลังห้องพักนะครับ หลังห้องพัก ล้อมรอบด้วย คอนโดนะครับ เลี้ยงไก่ ให้อาหารไก่ก่อนไปทำงานครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับ ฝากพี่น้องติดตามครับครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามครับ นะครับ ดูบรรยากาศนะครับ ฝากติดตามแล้วนะครับเด้อขอบคุณที่รับชมนะครับ ทุกคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ มาให้อาหารนะครับ สวัสดีครับ